นี่ผมทำอะไรลงไป เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Tales of Grimm เอาจริงผมจะไม่เล่นเกมนี้นะ แต่พอผมลองมาเล่นลองมา เล่นไปเรื่อยๆ login ไปเรื่อยๆ เกมนี้มันการตลาดแม่งโคตรโคตรฉลาดเลยว่ะ มันสามารถทำให้ผมซื้อเกมมันได้อะตอนนี้ล่าสุด VIP 3 แล้วฮะ สาเหตุที่ผมเอา VIP 3 ก็เนื่องจากว่ามันที่พาเลทครับ นี่ แชทก็เกะกะจัง นี่ฮะ จะสามารถเลือกไอตัววัตถุดิบนี้ได้ epic ระดับ 5 ดาว ตัวนี้มันทำอะไรได้ สามารถนำไปเขาเรียกว่ายังไงดีอะ อัพขึ้นดาวได้นะครับ วัตถุดิบ แล้วก็มาดูฮีโร่ นี่เลย มีเท่านี้ ผมเก็บตัวเจ้า นี่ครับ เดี๋ยวดูเลย นี่อัญมณีอ่ะ ผมเก็บมันไว้อยู่นะ ตอนนี้มี 414 ก้อนแล้ว วันนี้เราจะมาถลุงกันนะฮะ แล้วก็นี่เศษผมเก็บไว้นะครับ เผื่อไว้อัพดาวแบบดันขึ้นทีเดียวเลย ก็ในเนื้อโอกาสนี้แหละ ผมจะมาเปิดมัน นี่ และใน เมื่อเราเติม
There is something I must protect.
VIP 3 เข้าไปครับ เราก็จะได้รับเจ้าพวกนี้ฮะ โดยที่วันแรกเราจะได้รับเป็นอลาดินแล้วก็ลูกแก้วหัวใจนี้ ไอตัวนี้หายากมากเลยนะ โอ้ ได้อลาดินมาแล้ว ในเมื่อเราเติมไปแล้วนะครับ VIP 1,000 แต้มวันที่
There is something I must protect.
2 วัน ที่ 3 เราก็จะได้รับแบบเขาเรียกว่ายังไง auto เลยนะฮะ โดยที่เราไม่ต้องเติมเพิ่มอีกแล้ว กูพอแล้วกับ VIP 3 ผมพอแล้ว โดยที่ผมสุ่มเนี่ยผมต้องการที่จะพาพวกนี้ขึ้นดาวแดงกับหาตัว top ระดับเทพนิยายนะครับ ตัวที่อยากได้เทพนิยายอะผมจะไม่สาธยายเกมนี้ยาวมากไปนะครับ เกมนี้เป็นเกมใน RPG เก็บเวล ตัวละคร สุ่ม เก็บเวล ฟาร์ม ขึ้นเวลเรือทุย
Be careful of the prints around you.
อย่างเงี้ ยวน loop ไปเรื่อยๆ แต่มันพาผมติดได้เว้ย แม่งกินชิน อะไรพวกนี้กูไม่ต้องเล่นละ พามาดูก่อนครับว่าผมเล่นได้กี่วันแล้ว ตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟ 434 นะครับ ก็ login มาถึงวันที่ 7 แล้ว ตอนนี้ผมก็ไม่น่าจะไปแพ็คอะไรแล้วแม่ง โอ้โห มันดูดตังค์เรื่อยๆเลยอ่ะ แล้วเรามาดู rate กันก่อนดีกว่านะ เรตติ้งของเกมนี้นะครับ ในการอัญเชิญทั่วไปฮีโร่5ดาวจะอยู่ที่ 0.5% และ 0.5% จะมีรายละเอียดที่ลึกลงไปอีก นี่ โดยที่พวกนี้ระดับ Epic ครับ 5 ดาวมันจะแบ่งเป็น 3 คลาสนะครับ 5 ดาวระดับ Epic จะเป็นระดับนี้ครับ สีเหลืองๆ ระดับ Legend จะเป็นสีแดง และระดับเทพนิยายจะเป็นสีทองอย่างนี้เลย ผมบอกเลยนะครับว่าแม่ง 0.0018 โอ้โห ตาย คือจะได้มาตัวไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าชายรูปงามนะครับ หรือจะเป็นตัวที่ผมอยากได้เจ้านี่ก็ได้ครับ เจ้าชายโพดำ พวกนี้คือดีหมดเลยนะฮะ และถ้าเราได้แต้มครบ 1,000 อ่ะ เราจะได้วัตถุดิบมา1ตัวเลยนะครับ ประมาณนี้ ไป 10 ครั้ง Let's go ดูซิเราจะได้ 5 ดาวสักตัวบ้างไหม
I will find the crystal ball and relieve the curse on the princess.
ไม่ได้เลยอ่ะ ไม่ได้เลยอ่ะครับ ไปต่อ ไอ้พวกระดับนี้สามารถอัพเป็นขึ้น 5 ดาวได้นะครับ
I got my name.
อุ้ย ได้หัวสามมาเร็ว ดี ตัวนี้ผมขอบอกเลยครับว่าเป็นตัว support ที่ติด top tier ระดับต้นๆเลยนะ
Don't peep at me.
โอเค แล้ววันที่ 8 ผมก็จะเลือกเยนี่อีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อทำขึ้นเป็นดาวแดงนะ
Granny is always by my side.
แอนนี่กาก
Perfection isn't born by control, but blossoming.
ซุ่มต่อซุ่มต่อ
Can you be my best friend?
เจ้าชาย เฮ้ย ระดับ
Have you
เทพนิยายอีกตัวหนึ่งฮะ มาละ โอเค มี เห็นไหมการตลาดมันเห็นไหมฮะ ราคาไม่ถึง100เว้ย แต่มันแจกตั้ง10ก้อนน่ะ ดูดิ นั่นหมายว่าอะไร ความคุ้มค่า 2,100% โอ้โห ตายละ ตายละ
Rather than rack your
ได้น้องดาบมา ยาวๆฮะ จัดไป 300 โรนี้ อุ้ย จีนี่มันดีปะเนี่ย ผู้พิทักษ์ว่ะ
You wish to destroy them?
ไม่มั่นใจเหมือนกันครับ มาต่อ
No one.
เอ้ย ตัวนี้ได้ใช้ฮะ เอาไปอัพขึ้นดาวแดงได้แล้ว เบรแมนเหรอ
No one
What?
I love
เป็นตัวลาไฟได้ใช้ไหมไม่มั่นใจเลยฮะ มาตัวหนึ่ง โอเคครับคุณผู้ชมหลังจากที่สุ่มกาชากันไปได้สักพักผมก็แอบซุ่มไปทำเหล่าตัวละครของผมขึ้นดาวนะครับก็จะมีสโนไวท์3ดาวแดงหนุ่มน้อยหมวกแดง3ดาวแดงไอตัวอัศวินรัตติกาล2ดาวแดงควีนดอกจิก1ดาวแดงแล้วก็หอยสังหอยสังเนี่ย ขึ้น1ดาวแดงแน่นอนครับเพราะว่าวันที่8นี่มันจะสามารถเลือกตัวละครระดับ เทพนิยายได้1ตัว แนะนำจริงๆอ่ะ อยากให้เอาหอยสังนะครับหรือไม่ก็สาวน้อยกระต่ายหรืออควาแมนก็ได้3ตัวนี้ถือว่าดีมาก ผมก็จะเอาน้องหอยสังนะครับมาทำการขึ้น1ดาวแดง ก็จะประมาณนี้ ไอตัวระดับรีเจนที่เป็นแท้งอะผมแนะนำอัศวินรัตติกาลกับไอตัวเจ้าชายนี้นะครับ
Apparently, people fear me more than devils.
Quincy Mortal สองตัวนี้ถือว่าเป็นแท้งอันดับต้นๆที่ดีมากเลยนะครับตอนนี้ ผลประกอบการก็ประมาณนี้ครับหลังจากทำการขึ้นบอกเลยว่าแม่งสุ่มได้ลมเยอะมากอะและตัวลมผมตัวซ้ำไม่มีเลยครับ ยากยากเดี๋ยวรออีเวนต์หน้าๆอาจจะมีโอกาส หาตัวที่มียายมาทำการขึ้นดาวแดงที่เป็นธาตุลมได้นะครับ นี่ทีมผมก็ประมาณนี้เลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้มาสุ่มกาชาให้ดูนะครับ400โล สุดจัดอะ <laughs> <laughs> นี่ทำไปอะ พลังรวมยังไม่ถึง 900,000 ยังไม่ถึงล้านหนึ่งเลยนะครับ โอเคครับยังไงคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันมากเลยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไร สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ก่อนไปก่อนไปก่อนไป มาดูนี่หลังจากที่ผมทำการอัพเวล ดู อัพเวลไปเยอะ ดู นี่ แพ็กพรีเมียม 1,200% แพ็กจริง โอ้โห ดู นี่ แพ็กพรีเมียมอีก 2,100%แล้วก็นี่ แพ็กพรีเมียมอีก 1,700 และไม่พอ มีอีกสุดคุ้ม คุ้ม 349 นี่ หลังจากอัพ คุ้มอีก 35 บาท โอ้ ไม่พอ 1,900 นี่ มีอีก นี่ ดู หลังจากอัพขึ้น 2 ดาวแดง 3 ดาวแดง แล้วมันให้มา ดู 1,100 บาท 549 บาท โอ้โห ไม่เปย์ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว